สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเที่ยววัดเทพมณเฑียรกันนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็จะอยู่ตรงข้ามกับวัดสุทัศน์นี่เอง อยู่แถวๆเสาชิงช้านะครับ ที่นี่จะมีองค์เทพให้เรามากราบไหว้สักการะกันเยอะทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในกันเลยนะครับ ซึ่งองค์เทพก็จะอยู่บริเวณชั้นที่ 3 กันนะครับ เราก็เข้ามาในอาคารกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้นะครับ ซึ่งท่านก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของเรานี่เองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในวัดเทพมณเฑียรนะครับ ที่วันนี้ผมได้พาเพื่อนๆมากราบสักการะขอพรจากองค์เทพต่างๆนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ